นี่
นี่เรามีอะไรต้องคุยกันอีกอะ ทำไมทำแบบนี้กับเราอะเราทำอะไรผิด
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าทำอะไรผิดอะ
นี่เธอยังกล้าถามเราอีกเหรอ เธอรู้ป่ะเธอไม่โคตรเห็นกับตัวเลยอะ นี่เราทำงานผิดด้วยเหรอวะ เธอรู้ป่ะที่บ้านจะไม่ส่งเราเรียนแล้วอะ เราก็เลยต้องไปหางานทำอะ ไม่มีเวลาเราพยายามหาเวลามาให้พยายามมาง้อแล้วนี่อะไรวะ
วัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน
แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรวะ
ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่
ตอบมาดิ
ว่าเรา
เราว่า
จะได้เจอ
เรารักเธอน้อยลงแล้วอ่ะบอส
ได้พบกันไหม
ทำไมอะเราไม่ดีตรงไหนอะ
ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร
เรารู้สึกว่า เรารักเธอน้อยลงแล้วจริงๆอะ ตั้งแต่ที่เธอไม่มีเวลาให้เรา
ในวันหนึ่ง
พักหลังเราก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้น เราอึดอัดอะบอส เราไม่รู้นะเว้ยว่าเราจะทนอยู่กับแกได้นานแค่ไหนอะ แต่เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราแม่งโคตรฝืนเลยวะ
เพราะอะไรวะเพราะมันเหรอ
อืม